สวัสดีครับนายหนึ่งพากินพาเที่ยวนะครับวันนี้ ผมจะพามาทำหมูกรอบนะครับโดยใช้เครื่องทอดไร้น้ำมันออกซิเจนเช่นเคยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับน้ำเดือดแล้วเราก็ ใส่เกลือไป2ช้อนชา คนให้เกลือละลายหน่อยนึง ใส่น้ำเยอะๆนะครับใส่น้ำประมาณนี้เนาะ รอให้น้ำเดือดจัดแล้วก็เอาหนังหมูนะครับเอาด้านหนังหมูนะลง
เริ่ม30 นาที
ต้มไป30 นาทีนะครับ เดี๋ยว30 นาทีหมูก็เริ่มสุกแล้วนะครับ
ตอนนี้หมูเรามาดูกัน
แต่เราจะเอาหมูขึ้นมาพักไว้นะครับหมูเริ่มสุกแล้ว จับหงายขึ้นครับตอนนี้ เราเอา
เดี๋ยวทำไม
ส้อมจับ วันนี้มีผู้ช่วยนะครับ จักพอประมาณ ตอนนี้เอามีดบาก
บากยังไง อยู่
ไม่เอาตามนี้ดีกว่า แน่นอน บางไป
ให้เลยเหรอ
หมายถึงน่ะหนาหน่อย แล้วเวลาทอดมันยิ่งจะน้อยนะเนี่ยพ่อ ไอ้ร่องมันจะน้อย มันต้องอย่างนั้นอ่ะ เอา
เท่าไหร่
เดี๋ยวดูเอง เสียบปลั๊กเลย หมูก็ใช้180นะครับทำแบบสเต็กนะ180 20 นาทีก็ประมาณ 15
ไม่ใช่ไม่ใช่สเต็ก200นะ200
200ใช้เวลาประมาณ30 นาทีนะครับใช้ไฟ200เนาะ เดี๋ยวสุกแล้วเรามาดูกัน ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เสียงน้ำมันมันออก ฟังดีๆเสียงน้ำมัน เดือดมันออกน้ำมันเยอะมากเสียงดังจ้องแจ้งจ้องแจ้งอยู่ข้างใน เคาน์เตอร์อาจจะรกนิดนึงนะครับ ใกล้หมดเวลาแล้ว ยี่ห้อนี้ดีนะครับ ออกซิเจนเนาะ มีขายที่บิ๊กซีนะครับ เครื่องนี้เท่าไหร่นะพ่อ
1,300
ฮะ
1,300
1,300ราคา 1,300นะครับ ออกซิเจน มีขายที่บิ๊กซีทุกสาขา ไม่ได้ค่าโปรโมทอะไรหรอกนะ
เอามากินเลยดิ
ก็ โปรโมทให้เขานี่ไง อ๋อได้ยินเสียงน้ำมันไหมครับ เสียงมันจ๊อก เดี๋ยวเราจะค่อยๆเปิดออกมา โอ้ร้อนร้อนร้อนอย่างแรง โอ้ อุ้ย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 หนักหนักหนัก น้ำมันเยอะมาก เราจะมาคีบหมูออก โอ้ ดูดูดู หมูกรอบ หมูกรอบเราโอ้ย สวยงามมากหมูกรอบ
หืม สวยเหรอ
เหลืองมาก มีเศษเนื้อนิดนึง ดูนะครับ หมูกรอบ จะให้ดูหน้ามัน จะให้ดูหน้าหมูกรอบสักหน่อย เห็นไหมครับ เหลืองกรอบ น่ากิน นี่นะครับ หมูกรอบมาแล้วนะครับ ได้เวลาตักข้าวกันแล้วนะครับ
ชิ้นใหญ่คนบ๊วย ใช้เวลา
ยังไม่กรอบมากใช่ไหม
ใช้เวลาน้อยไป ใช้เท่าไหร่
ก็30มันต้องอีกสักนิดนึง
ก็ชั่วโมงนึงเหรอ ต้องชั่วโมงนึง
อืม อืม หนังกรอบมาก
เรื่องกรอบ